โอ้โหผมรู้สึกว่าจะเป็นกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเนี่ย โอ้โหไอวอลใครได้ไปนี่หู ไอวอลโคตรสวยเลย คือผมคลิปนี้ผมไม่มีงบอะครับเดี๋ยวลองสุ่มดู อืมจะได้ของอะไรนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ จะได้อะไรไอวอลหรือเปล่าไอวอล ไอวอล อืมไม่ได้ครับแต่ก็ได้หน้ากากมานะ เดี๋ยวเราไปกดเอานั้นดีกว่านะ แล้วมาสุ่มอีกครั้งหนึ่งผมว่าไอวอลมันต้องออกอยู่แล้วอะของมันง่ายอะคือผมดวงดีที่สุดในเซิร์ฟแล้วอะเออ เห็นไหม โอ้โห นี่ไงเพชรสามก้อนเนี่ย จะคือ ปาฏิหาริย์เว้ยไอวอลของผมอะมันออกอยู่แล้วอะ เออผมคือผมดวงดีที่สุดในเซิร์ฟแล้วอะเซิร์ฟไทยเนี่ยผมดวงดีที่สุดแล้วอะมาดูกันดีกว่านะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ อ่ามาดูกันนะ โอ้มันลึกกึ๋ยมันลึกโอ้เปี้ยงโอ้มาอีกแล้วอ๋อฮะ เอ้ย ไม่ไหวเลยครับ เอ้ย ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นโหมด ซี วี ซี แรงกันดูนะครับขอ อืมก็ได้แล้วครับหนึ่งวิหันไปไวเมียนโกหกไปเล่นแรงกันเลยครับอ่าก็อยู่กับแรง ซี วี ซี ครับ แรงแดงร้อยดาวอะครับอืมก็อยู่แล้ว ก็ไม่อยากโม้เท่าไหร่นะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกแรงแดงแค่สองสามสี่ห้าสิบอืมสิบเก้าอะครับอืม อ้าย เราก็แล่นไปก่อนนะ แล่นไปดีๆนะ เดี๋ยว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 นั่นใครอะอุ๊ยลองอัดตัวงัดหัวนิดนึงเป็นไงอะครับลองโปรดิครับเก่งจริงก็ยิงเข้าหัวผมดิครับเอาเป้าเข้าหัวผมเป้า โผล่หัวดิครับคุณกลัวหรือเปล่ายิงเข้าหัวผมดิครับเอ้าเฮ้ย what the เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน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 ซุกคนแน่ ซุกคนแน่เฮ้ย กูอยู่ที่โอ้ย โอ้ยโอ้ยตายตายแบบนี้ เฮ้ยมันมันคมจริงๆนะครับคนนี้โอ้ไม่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 น่าพ้ามันไม่น่า อืมไม่น่าพ้ามาเลยนี่นะครับมีที่แอบอยู่ตรงหนึ่งนะครับมันอยู่ตรงนี้นะสามารถ เล่นแรงแล้วซุ่มได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ดูนะ ขึ้นไปแล้วก็นอน หมอบลงนะครับ นอนลงนะ นี่เป็นไงเนียนป่ะเนียนป่ะ ไม่มีใครเห็นนะเออ สามารถอยู่ได้นะตรงเนี้ยซุ่มเล็กเอ้ยเอาไปซุ่มแรงใหญ่ได้ เห็นไหม โคตรเนียนเลยใช่ไหม โอ้โห เฮ้ยเอ้ยเพื่อนเรารู้ว่าเฮ้ยตัวนี้เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องจังวะ ตึงอยู่เนี่ยตัวเนี้ยโอ้โห มาดิ มาดิ คิดว่าเก่งก็มาเดี๋ยวเพื่อนเอ้ยเพื่อนเราเหมือนเหมือนกระตุกเลย ปึ๊บ อือหือเข้าหัวเป็นไง เข้าหัวเหลี่ยงปึ๊บเหลี่ยงปึ๊บ เอ้ย มันเป็นไปบ่ได้ เอ้ย มีไอวอลด้วยอ่ะ เฮ้ย มาดิ นายเก่งมาดิ มาดิ เอ้ย เป็นไงอ่ะ ยิงเข้าหัวเหลี่ยงปึ๊บเลย
Triple kill.
ดูเหมือนว่าเขาจะกลัวผมนะครับ <laughs> เห็นไหม เขากลัวผมปะเนี่ย เอามาดิ อุ้ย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 เจ็บ เจ็บ โอ้ย เจ็บ กูนี่แหละเจ็บ เอ้ย ไม่ไหวเลย เอา ตายง้ออีก โอ้ อย่างนี้ก็เต้นรอสิครับ รออะไรครับ โอ้ ตายวงแน่มันอะ รับประกัน เอ๊ะ ตายวงแน่ๆเลยอะ โอ้ สองตัวไม่น่าโง่เลย ดืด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 ก็อยู่แล้วอ่ะ นั่งกินน้ำชาชิเอ้ย นอน เอ้ย เรามานอนดูเขาตายดีกว่าเนาะ อืม ค่ะเอ้ย มารอนอนดูเขาตายดีกว่า ไม่มือถือกับด้านนะครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค มาละ การยิงรีเสิร์ชนะครับ เราไม่ต้อง ถ้าอยู่ระยะไกลเราไม่ต้องนัดแรงนะ เดี๋ยวจะอัดตัวให้ดูก่อนนะ เม็ดหนึ่งนะ ดูนี้ ถ้าอย่างนี้จะอัดตัว ถ้าเราวางเป้าดีๆมันจะได้นะครับ วางเป้าดีๆแล้วก็เห็นไหม นัดเดียวติดอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ เอ้ย มันจะซุบกันแล้วอ่ะ ต้องรีบไปซ้ำแล้ว ต้องรีบไปซ้ำแล้ว จะซุบกันไม่ได้ เออ ขึ้นแล้วอ่ะ อัดตัวแล้วกัน อัดตัวแล้วกัน ไงไง เป็นไง โดนหน้าต่างไปดิ เออ โดดจริงๆด้วย เอ้ย เข้าคานสิครับ งัดหัว เอาไม่โดน ปึ๊บ เอา ปักไอ้วอลสิครับ รออะไร คุณมีไอ้วอลเปล่าไม่ปักอย่างเงี้ย เอาเขา เอามีไอ้วอลนี่ไม่ปักไอ้วอล โอ้โห ขึ้นแดงมันได้ไงครับเนี่ย โอ้โห ขอตัดคลิปมันตอนท้ายนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกิน ก็ผมใส่ดีเซอร์ทั้งเกมไปแล้วนะ ก็จะประมาณนี้ เออ ก็มาดีหนึ่งหนึ่งดีเซิร์ตก็ได้นะครับ ใครอยากหนึ่งหนึ่งคอมเมนต์มาเลยครับ กดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป อุ้ยอุ้ยเขายิงแรงจัง ยิงแรงจังเลย ยิงแรงจังเลย ยิงแรงจังเลยพ่อคุณ พ่อคุณยิงแรงเกิน เขาพูดค่อยๆเว้ากันก่อนก็ได้ ไม่ต้องจำเป็นต้องยิงค่อยแหงปันนี่เลย
First blood.
เด้อเด้อเด้ เฮ้ยสองตัวน่าจะอ้อมนะ น่าจะมีตัวอ้อมอะอย่างเงี้ย เฮ้ย ตัวอ้อมจะมาเอาผมปะเนี่ย เฮ้ย อะไร เริ่มอาการไม่ดีแล้วเนี่ย ได้ยินเสียงของคุณไหมเอ้ยเนี่ยมาจริงๆด้วย เฮ้ยเฮียมาแล้ว เฮ้ยยังไงอะไม่เห็นผมไม่เห็นเอ้ยไม่เห็นได้ไงปะบอกเอ้ยสองตัวเลยอะ นี่ครับถ้าเราโดนอย่างนี้ผมขอแนะนำเป็นระเบิดนะ นี่ไงเขาก็ตามนี้ควักระเบิดปืนขึ้นฟ้าวิ่งต่อเดี๋ยวมันจะโดนเองครับเดี๋ยวมันจะโดนแล้วก็มันต้องม้อนยาเห็นไหมร้อยสี่สิบหก จากนั้นก็ปาอีกลูกหนึ่งไป เราต้องไป มันเจ็บแล้วเราต้องรีบไปเก็บมันเลยนะครับ ไม่เสร็จก็ไหวแล้วจังหวะนี้เอาแม่อยู่นี่ปึ๊บ เอาเพื่อนเก็บ อ๋อก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีความรู้มากนะครับสำหรับการเล่นเกมแบบนี้ คือเวลาเราโดนศัตรูตามเราต้องปาระเบิดขึ้นบนนะครับขึ้นด้านบนเลยโปปาขึ้น ตรงที่หัวเลยเดี๋ยวมันจะโดนเองอะ่ะ เพราะมันวิ่งตามเรามันไม่ทันได้ดูหรอก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กดใจกดติดตามเอ้ยไม่ใช่กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ